ไม่เอานะของแบบนั้นน่ะ ต้องทำอะไร เอ่อ ผมอยากกินอุด้ง เอาอุด้งกับไส้กรอกแฟรงก์เฟอร์เตอร์ได้ไหมครับ อ่ะ เอออุด้งกับแกงกะหรี่เนี่ยก็ไม่เลวนะครับ หอมจัง อ่ะ ขขอโทษนะครับ เลื่อยยนต์มันทะลุผ่านผิวหนังของผมด้วย เสียเลือดมากไปหน่อย เหมือนจะเป็นภาวะโลหิตจางนะครับ ปีศาจที่ผมเลี้ยงมามันยอมแลกชีวิตกลายเป็นหัวใจของผมนะครับ เหลือจะเชื่อใช่ไหมครับ ขนาดตัวผมเองก็ยังไม่อยากจะเชื่อเลย การที่โปจิตะจะยอมตายเพื่อผมนะ ฮะ อะ อะ จะจริงเหรอครับ ยอดไปเลย มันช่างวิเศษจริง อะ อุด้งอุด้ง อะ อืม เออขอผมกินหน่อยได้ไหมครับ ขอกินเลยดิ กินหน่อยอะไร เอาไปเอาฉากอุด้งมาเนี่ย อ่ะ อุอุด้งอุด้ง อ่ะ เอ่อขอผมกินเลยได้ไหมครับ เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ อุด้ง อุด้ง อ่ะ เอ่อ ขอผมกินเลยได้ไหมครับ ได้ครับ เออเออ ไม่ได้ครับ อาม อืมอืมห้อง อาม อืม แล้ว คุณชื่ออะไรเหรอครับ ทำไม อาม อ่ะแล้ว คุณชื่ออะไรเหรอครับ คุณมากิมะเนี่ย คุณมากิมะชอบผู้ชายแบบไหนล่ะครับ เอ่อ เดนจิคุงเนี่ย เอะ หมายถึง ผมน่ะเหรอ?